7ตัว SR หน้าปั้นนะครับ คลิปนี้สั้นๆนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะพอเรื่องผู้ช่วยคุยกันไปแล้วนะครับ จานถ้าเกิดผมต้องปั้นอัศวิน SR เนี่ย8ตัวปั้นตัวไหนดีนะครับ ซึ่ง 8 ตัวนี้นะผมจะล็อกเอาไว้ 1 ตัวก่อนเลยครับ ก็คือ Aurelius นะครับตัวนี้นะฮะ จะเป็นตัวที่ได้จากจบ EP 10 นะครับทำ quest เข็มทิศครบ 100% นะฮะ ล็อกไปเลย 1 ช่องนะครับ ดังนั้นคลิปนี้จะเหลือแค่ 7 ตัวที่น่าปั้นเท่านั้นนะครับ ผมมีโชว์ทั้ง 7 ตัวไหมไม่นะฮะขาดตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับจำง่ายๆครับผมถือธนูธาตุไฟนะฮะตัวนี้คือคลาส Fletcher นะครับช่างทำลูกธนู skill โจมตีทั้ง2 skill เป็นโจมตีหนึ่งเป้าหมายที่แรงมากๆและระยะไกลนะครับตัวนี้เป็นตัวแทนก่อนที่อามาเรียจะมา และกระทั่งว่าอามาเรียมาก็ยังมีคนหยิบเอาไปใช้นะครับเพราะว่ายิงเป้าเดี่ยวแรงมากจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะปั้นดาวเต็มได้เลยนะครับเพราะว่าดาวเยอะ status เยอะนั่นเองนะจ๊ะ ตัวนี้ยิงหนึ่งเป้าดีมากย้ำอีกรอบนะครับเอาไว้ยิงบอสนะฮะสำหรับตัวนี้ ตัวที่2ครับผมก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลเลยก็คือน้องเมนน้ำแข็งที่เราได้มาตั้งแต่ map ที่3ของเกมนั่นเองนะครับน้องตัวนี้จะมี skill บอลน้ำแข็ง Freezing Sphere ที่จะคอยแช่แข็งศัตรู การแช่แข็งนับเป็น CC อย่างหนึ่งที่จะช่วยขัดจังหวะบอสได้ดีมากๆและท่านี้เนี่ยทำ damage มอนหมู่ไม่แย่เพราะว่าเราสามารถลากมอนไปหาไอบอลน้ำแข็งเอื่อยๆของน้องได้ถึงท่านี้จะไม่ได้แรงมากแต่การมีแช่แข็งเป็นของแถมเนี่ย ทำให้เราเก็บเลเวลหรือว่าฟาร์มสบายขึ้นพอสมควร ดังนั้นปั้นน้องเอาไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมมี content ที่จะต้องใช้น้องนะครับไม่ต้องอัพดาวแต่อย่างใดนะครับคือใช้ดาวหนึ่งได้เลยแต่ถ้าสมมติคนเหลือครับกดดาว4มาด้วยก็ได้ครับ skill นี้ damage ไม่แย่แต่อย่างใดนะจ๊ะ ตัวที่3ครับผมนินจาชิโนบิตัวนี้นะครับ รับรองไม่ผิดตัวแน่นอนฮะเพราะว่า SR ชิโนบิมีตัวเดียวนะครับ skill ของชิโนบินั้นค่อนข้างเก่งและใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็นท่าพ่นน้ำที่จะสุ่มโจมตีทั้งสิ้น5เป้าหมายนะครับ คือมันขึ้นใต้เท้ามอนเลยดังนั้นยังไงก็ไม่พลาดเป้าแถมระยะไกลซะด้วยสิ ท่าที่2เป็นการช็อตฟ้าผ่าโจมตีนะครับ อีก4เป้าหมายนะครับไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ระยะไกลอีกแล้วนะฮะถ้าตัวนี้เหมาะกับการเอาไว้ฟาร์มมอนตาม map ทั่วไปหรือเอาไว้ตีมอนหมู่ในบาง content นะครับเพราะว่าใช้งานง่าย นอกจากนั้นยังมีติดสถานะช็อคที่เอาไว้ combo กับธาตุดินได้ด้วยนะครับผม ตัวที่เท่าไหร่นะตัวที่2ใช่ไหม ตัวที่ 3 ครับผม แน่นอนครับ Elementalist นะฮะ skill ลอกวิการมาทุกอย่างเลยครับ ก็คือมีดาว 5 ที่โกงอย่างการตีเติม mana มีดาว 4 ในการ buff damage 4ธาตุ 20%นะครับ การที่คุณมีSR 5 ดาว เหมือนคุณมีวิการ 5 ดาวเป๊ะเลยครับ แค่คาดหวัง damage น้องไม่ได้แค่นั้นเอง ดังนั้นปั้นน้องคือปั้นมาเติม mana ให้กับคุณแล้วก็ buff ให้กับคุณล้วนๆเท่านั้นเลยนะครับ แต่ก็ไปตีบอสได้เหมือนกัน มีน้องเอาไว้เนี่ย ถ้าจังหวะ buff แล้วเราเท damage ได้เยอะเนี่ย โอกาสได้ MVP สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าน้อง buff ดีจริงๆ คือผมเคยเชียร์วิการว่าเก่งไว้ยังไงเนี่ย ก็คือน้องก็เก่งแบบนั้นแหละครับ อย่าลืมนะ ตัวต่อไปครับผม นี่เลยฮะ ถือบ้องแบบนี้มันเป็นปืนนะ หัวสลายแบบนี้น้องคือหมอกา Plague Doctor ครับผม กับ skill ดาว 4 ที่จะเป็นการฮิวหมู่นะครับ นี่คือผู้ช่วยฮิวหมู่ตัว แรกๆที่หาได้เลยครับคือถ้าเกิดคุณเปิดกาชาได้ครับ ให้ความสำคัญเลยครับว่าดาว 4 น้องตัวแรกเลยใน ID นะครับปลดฮิวหมู่มาใช้ให้ไวที่สุดเลยนะจ๊ะ ส่วนคุณจะปลดดาว 5 ดาว 6ไหมก็เรื่องของคุณนะครับ ดาว 5 ลด cooldown ตัวเอง ดาว 6 ฮิวแรงขึ้นนะครับ เรียกว่ามีแต่ได้ก็ได้ ถ้าสมุดคุณเหลือปลดเป็นเลยนะครับฮิวหมู่ต้องใช้นะฮะ และ damage ไม่แย่ด้วยนะครับ ตัวต่อไปครับผมโรส ตัวนี้มีชื่อเล่นว่าวาเลนสายฟรี เพราะว่า skill 1กลางโล่และ skill นี้เป็น heal นะครับ ทำให้เอาไปใช้แทนพี่วาเลนได้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าพี่แกก็ทั้งโล่และทั้ง heal เหมือนกันหน้าที่เดียวกันเป๊ะๆเลย แต่น้องครับไม่ต้องเปิดกาชาหาครับ แค่คุณไปเคลียร์ quest เข็มทิศ EP 6 ทั้งหมดก็ได้น้องมาใช้แล้วสำหรับน้องโรสนะครับ บทบาทก็คือตัว sub tank นั่นเอง การที่น้องแจกป้องกันให้ทั้งปาร์ตี้เนี่ยจำเป็นสำหรับบาง content อย่างเช่น นี่นะครับไอ้เจ้าประตูมิติที่เราไปช่วยอะไรไม่ได้นะครับ แต่เราจะต้องส่งผู้ช่วย 8 คนลงไปรับมือกับฝูงมอนเป็นร้อยนั่นเอง การที่คุณมีน้องโรสเข้าไปในตี้เนี่ยจะช่วยให้ลดโอกาสการที่ผู้ช่วยเราหัวทิ่มได้ดีมาก จะทำให้ตีข้ามเวลได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวต่อไปนะฮะก็ตาลุงตามภาพนี้เลยครับผมตาลุงเนี่ยเป็นเหมือนตัวแทนของเจมาเรียครับผม skill หนึ่งเหมือนกันเดะเลยก็คือเคาะโล่ดึงมอนพร้อมลดป้องกันนะครับ แต่จุดที่ลุงแกไม่เหมือนเจมาเรียก็คือลุงแกไม่ได้ถึกเท่าเจมาเรียนะครับ แต่ความที่ว่าแค่ดาวหนึ่งก็ใช้ได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดคุณคิดว่าลุงแกจะไม่ล้มง่ายๆ ก็ปั้นลุงแกไว้แค่หนึ่งดาวก็พอครับ แต่เลเวลคุณจะเยอะหน่อยนะ ส่วนดาวเยอะๆก็คือทำให้ถึกขึ้นแค่นั้นเฉยๆนะครับ ไม่ได้คุ้มค่าเลยเท่าไหร่ท่านี้ buff แค่ตัวเองนะครับ ไม่ได้ buff ทั้งตี้นะ ดังนั้นตัวนี้ทำแค่เลเวลพอครับ ก็จะใช้แทนมาเรียได้สำหรับคนไม่มี คือถ้าเกิดคุณเปิดไม่ได้มาเรียแต่คุณเปิดได้ตัวนี้ก็ใช้แทนไปก่อนได้นะครับ แค่ไม่ถึงเท่า แต่การมีลดป้องกัน 20% แล้วดึงมอนไปหาตัวมันเองเนี่ยก็ช่วยให้เราลง skill ฟรีได้ดีในระดับหนึ่งแล้วแหละ ครบแล้วครับ 7 ตัวสายฟรีที่ เปิดได้มาก็ควรปั้นไว้นะ อย่างน้อยๆควรเลเวล 40 ครับ เพื่อเอาไปลงคอนเทนต์ประตูมิตินั่นเองนะจ๊ะ